เดินทางประชาชนยังคงเดินหน้า คนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคง
อ้าวว่าไงครับสมุทรสาคร ไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนที่เคยเลือกพรรคก้าวไกลแล้ว เหมือนเดิมไม่เคยมีเปลี่ยนเลยนะพี่น้องชาวสมุทรสาครเนี่ยน่ารักยังไงน่ารักอย่างนั้นบอกมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีแล้ว วันนี้ดีใจเหลือเกินครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้มาช่วยหาเสียงให้กับเบอร์สอง คุณโต้ชาวรินทร์มาตามหาชัยชนะให้เขามาขอคะแนนและขอความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องเป็นครั้งที่สอง เพราะครั้งแรกเคยมาในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อปีหกหก บอกว่ามีเลือกตั้งใหญ่มีสสอยู่สามเขตสามคนไอ้สสสามคนนี้อายุยี่สิบแปดหมดเลยมันมาดึงบีมของหัวหน้าอายุไปเกือบครึ่ง ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ต้องมาช่วย บอกเมื่อกี้เดินมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้เอ็งอายุเท่าไหร่แล้ววะมันบอกสามสิบ แต่พี่น้องสมุทรสาครบอกไม่เป็นไร เด็กแต่ตั้งใจทำงานไม่ว่าให้โอกาสชนะมาทั้งสามคนสามเขตแลนสไลด์ครับพี่น้องครับ บัญชีรายชื่อมาเป็นอันดับหนึ่งถึงถึงทิ้งพรรคอันดับสองพรรคลุงสองเท่าเองครับพี่น้องครับ วันนี้เลยบอกต้องมาปราศัยหาเสียงให้กับเบอร์สองพอดูประวัติทำการบ้านก่อนลงพื้นที่ก็นั่งคิดดูว่าจะทำยังไงให้เขาชนะได้ปรากฏว่าไม่แน่ครั้งนี้อาจจะเป็นการปราศัยที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในการหาเสียงทั้งชีวิตของผมมาจริงๆอยากจะใช้เวลาอยู่กับท่านนานๆแต่ถ้าท่านบอกว่าโอเคให้เวลาสองนาทีจะขายเบอร์สองยังไงผมก็ต้องเรียนกับพี่น้องไว้อย่างนี้ว่าจังหวัดอย่างสมุทรสาครเป็นจังหวัดเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทย ผมทำการบ้านก่อนลงพื้นที่บอกอะไรที่ทำให้จังหวัดสมุทรสาครนอนไม่หลับก็นั่งไล่ดูปรากฏเป็นเรื่องบ้านช่อง เป็นเรื่องเคหะ เป็นเรื่องที่อยู่อาศัยที่นี่แย่ที่สุดในประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้อันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด เรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัย ทั้งทั้งที่เป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจรุ่งเรือง เป็นศูนย์กลางประมง เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ ปรากฏผมก็มาดูว่าพี่โต้ของผมนี่ประวัติจะเป็นยังไงมา ทั้งชีวิตแกดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยมาครับพี่น้อง เคยสร้างบ้านให้คนอยู่มา พัฒนาบ้านให้คนอยู่มา ทำเฟอร์นิเจอร์ให้ชีวิตให้คนอยู่มา ถ้าสิ่งที่ท่านทำทำให้ท่านนอนไม่หลับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย แย่ที่สุดในประเทศไทยมันอยู่ที่นี่ คุณเอาพ่อบ้านพ่อเมืองที่มีประสบการณ์เรื่องการสร้างบ้านพัฒนาบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ พัฒนาให้มันอยู่ขึ้นอย่างนี้ ดีไม่ดีครับพี่น้องครับ แล้วดูต่อ เฮ้ยอบจนี่งบประมาณมันเยอะนี่หว่าไหนดูดิว่างบเคหะกับงบชุมชนมันเท่าไหร่คำตอบคือ สิบหก ล้านครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าปัญหาที่อยู่อาศัยเคหะชุมชนมันแย่ที่สุดในประเทศไทย คุณก็เอาคนที่มันเก่งเรื่องเคหะชุมชน แล้วเพิ่มงบไปสัก สองสาม เท่า ยี่สิบ เท่าไปเลย อย่างนี้แค่นี้สมุทรสาครดีขึ้นแน่นอนครับพี่น้องฟันธง สองนาทีพอดี ผมกลับบ้านได้แล้วใช่ไหม ให้ผมกลับบ้านเลยป่ะ แต่สองนาทีเมื่อกี้ซื้อไม่ซื้อ เลือกไม่เลือก หนึ่งกุมภาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไปเลือกกันให้ถล่มทลาย ชนะแน่นอน เบอร์สองชนะแน่นอน ถ้า ถ้าพี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง และทำอย่างที่พี่น้องเคยทำให้ผมไม่ผิดหวังมาแล้ว คือการออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆเหมือนกัน พอเลือกตั้งแบบปี หกหก ระดับชาติ ไปใช้สิทธิ์กัน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะมีเลือกตั้งล่วงหน้ามีเลือกตั้งข้ามเขต มีเลือกตั้งข้ามประเทศ คนใช้สิทธิ์เยอะ แต่พอมาเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เรามีโอกาสแพ้ครับพี่น้อง ถ้าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วภายใน สอง นาที ปัญหาสมุทรสาครอันดับหนึ่งของประเทศไทยเรื่องเคหะชุมชนพัฒนาบ้าน คนที่เก่งเรื่องเคหะชุมชนพัฒนาบ้าน คนนี้ทำมาทั้งชีวิต งบประมาณเคหะ สิบหก ล้าน เราจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบ เท่ายังทำได้เลยในในช่วงเวลา สี่ ปี ถ้าพี่น้องอยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีบ้านที่ถูกพัฒนาอาศัยให้มันดีขึ้น บ้านที่มันเหมาะที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่ ตัวเล็กตัวในประเทศไทย คือพี่โตชาวรินทร์ของผมคนนี้ครับผมไม่ได้ได้เฮียหน่อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องฟังแล้วช่วยเอาการหาเสียงที่สั้นที่สุดในชีวิตของผมสองนาทีเมื่อกี้ ไปบอกต่อเยอะๆในสมุทรสาครให้คนเข้าใจ ว่าจะมีงบมาพัฒนาที่อยู่อาศัยเคหะชุมชนทำให้บ้านมันดีขึ้น ด้วยคนที่มีความเป็นมืออาชีพอยู่ณตอนนี้ ภายในสองนาทีบอกไปเรื่อยๆว่าหนึ่งกุมภากาหมายเลข หนึ่งกุมภากาหมายเลข หนึ่งกุมภากาหมายเลข ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วขอดังๆหนึ่งกุมภากาหมายเลข และส่งคุณโต้งชวินเป็นนายกอบจคนต่อไปของทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือพิธา
เรากลับมาแล้วนะครับ
ลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ
หลังจากที่ เออเรา
ให้กับคุณพิธาด้วย
ขับรถมาหน้ามืดมากนะฮะหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อาพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วให้กับเรา
จากเวทีสมุทรสงครามนะครับสู่สมุทรสาคร
ของ
ขออภัยเรื่องเสียงล่วงรอบด้วยนะครับเพราะว่า Galaxy เอ้ยไม่ใช่ Android มันชอบมีปัญหาเรื่องเสียงที่มันเป็น
สิ่งที่เราต้อง
high def มากๆที่มาจากเวทีนะครับ ผมขออภัยด้วย
เสียงนี้นะคะที่ส่งมาวันนี้นะคะบอกเลยว่า
นะครับก็บอกไปกับพี่น้องไว้ก็ได้ แก้ยากนิดนึงนะครับพอรีบมาถึงก็รีบแก้ให้มันกลับไปเป็น
จะให้เป็นผลเลย ถ้าพวกท่านไม่เอาเสียงนี้เข้ามาอยู่ในคูหาแล้วกาเบอร์สองส่งให้พี่โต้ชวลินได้เข้าไปเป็นนายกอบจสมุทรสงคราม
เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับช่วยกันกดไลค์ช่วยกดแชร์พรุ่งนี้นะครับ ทีมพิธานะครับ versus ธนาธรนะครับ เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีและนครนายกเดี๋ยวเราจะไปตามถ่ายทุกท่านดูนะครับทั้งสองเวทีนะครับก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับทุกท่านอย่าลืมช่วยกันเติมน้ำมัน
ส่งให้ทีมสอบจทุกคนได้เข้าไปทำงานให้พวกท่าน แต่ว่าเสียงที่ทุกท่าน
เติมน้ำมันสังฆทานน้ำมันของเรานะครับผ้าป่าน้ำมันของเรานะครับ
ได้ส่งในวันนี้เก็บมันไว้ เก็บมันไว้กับมือ
ยังเปิดรับอยู่นะครับ เพราะว่าต้องไปอีกถึงมุกดาหารเนี่ย
แล้วเอาไปกาให้กับเบอร์อะไร
น่าจะมีอีก สองพันโลนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ
เบอร์อะไร
สนับสนุน channel เราด้วยนะครับ
ถูกต้องนะครับกดหนึ่งกุมภากาเบอร์หนึ่งกุมภา
อยากจะบอกว่าวันนี้
กาเบอร์
สมุทรสาคร
หนึ่งกุมภากาเบอร์
แตกแล้ว แตกแล้ว
เยี่ยมยอดมากทุกคนปรบมือให้สมุทรสาครด้วยค่ะ
แตกไม่แตกก็ดึงกางเกงแล้ว
ปรบมือให้สมุทรสาครด้วยค่ะ
สมุทรสาครดึงกางเกงแล้ว
เข้าใจว่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีการร่วมแรงร่วมใจกัน
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่คุณพิธาจะอยู่ในเมืองไทยนะครับใน บรรยากาศการเสียงเลือกตั้งนายกอบจทางพรรคประชาชนนะครับ
เราอยาก ให้พี่ทีมขึ้นมาบนเวทีแบบนี้
สองเวทีสุดท้ายพรุ่งนี้นะ